สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่งานเปิดตัวรถยนต์ใหม่ของ Lotus นะคะ กับรุ่น Eletre นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ย Lotus เขาก็ยัง collab กับ KEF ด้วยนะคะ บรรยากาศในงานเป็นไง เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่งานเปิดตัวรถยนต์ Lotus นะคะ collab กับ KEF ค่ะ ที่ทั้งสองแบรนด์ค่ะ เป็นแบรนด์ชื่อดังจากประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาให้ดูกันค่ะในส่วนของลำโพงที่เป็นตัวพิเศษนะคะกับ LS60 Wireless Lotus Edition นั่นเองค่ะ ที่เขาทำสีพิเศษมาด้วยนะคะกับนี่เลยค่ะ สี British Racing Green นั่นเองนะคะ เป็นสีในตำนานของ Lotus นั่นเองค่ะ ที่ทาง KEF เนี่ยจัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษเลย แล้วก็ในงานนี้ค่ะยังมีความพิเศษ นอกจากสีแล้วเรื่องของราคาก็พิเศษมากๆเลยค่ะ ปกติอยู่ที่ 339,000 บาท แต่ถ้าจองในงานนี้ลดไปเลย 40,000 บาท เหลือเป็นแค่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ และ KEF LS60 Wireless Lotus Edition จะมีความพิเศษอยู่ตรงที่นี่เลยค่ะ ยังมีจุดพิเศษตรงที่มีแบรนด์ของ Lotus ติดอยู่ที่ตัวของลำโพงด้วย และก็ตอนนี้ 5 คู่เหลือเพียงแค่ 3 คู่แล้วเท่านั้นนะคะ และในส่วนของ Lotus Eletre ค่ะ จะมีของตัว Eletre R และ Eletre S นะคะ จะมีลำโพงของ KEF อยู่ค่ะ ตัว Eletre R จะมีอยู่ 15 จุด และ Eletre S ค่ะ จะมีอยู่ถึง 23 จุด และนี่ค่ะคือจุดเด่นที่ทุกคนจะต้องเห็นค่ะ เด่นชัดเลย เป็นดีไซน์ของ KEF นั่นเองนะคะ ใครเห็นจะต้องรู้ว่าเป็นลำโพงของ KEF อย่างแน่นอนค่ะ และด้วยความที่ Lotus Eletre ค่ะ เขาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า แน่นอนว่าคุณก็จะได้ยินเสียงเครื่องเสียงของ KEF ของเราได้อย่างไพเราะและก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ค่ะก็จะเป็นตำแหน่งนะคะที่ทาง KEF ค่ะ จัดมาไว้ให้นะคะ ทุกคนจะเห็นชัดเจนเพราะว่าเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ KEF ค่ะ ที่เป็นแบบนี้อยู่ภายในรถของ Lotus นะคะ เห็นแบบนี้ก็รู้เลยว่าเป็นลำโพงของ KEF ค่ะ ซึ่งในส่วนของ KEF Premium Audio System นะคะ ก็จะมี 15 จุดในส่วนของรุ่น Eletre และก็ Eletre R ค่ะ ในส่วนของ KEF Reference Audio System ค่ะ จะมีลำโพงอยู่ 23 จุด ในส่วนของรถรุ่น Eletre S อัปเกรดมาจากรุ่น Eletre แล้วก็ Eletre R ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชาร์ปฝ้ายอยากให้พี่ชาร์ปค่ะ เล่าถึงการ collab กันระหว่าง Lotus กับ KEF ค่ะ
ครับก็ปีนี้นะครับทาง KEF นะครับก็จะมีการร่วมงานกับ Lotus นะครับซึ่งเป็นค่ายแบรนด์รถของอังกฤษนะครับที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในเรื่องของ รถแข่งนะครับแล้วก็รถซูเปอร์คาร์นะครับปีนี้เนี่ยทาง Lotus ก็จะมีการเปิดตัวรถนะครับรุ่น Eletre นะครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้า Hyper SUV คันแรกนะครับซึ่งเป็นรถที่มีความพิเศษนะครับก็คือจะมีการร่วมงานกันกับ KEF นะครับ ในการออกแบบลำโพงภายในนะครับจะมีทั้งหมด 2 รุ่นก็คือ Eletre R กับ Eletre S นะครับ ซึ่ง 2 รุ่นนี้เนี่ยจะมีลำโพงของ KEF อยู่ไม่เท่ากันนะครับตัวรุ่น Eletre R จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับมีลำโพง 15 ดอก แล้วก็ตัว Eletre S นะครับจะมีลำโพง 23 ดอก แล้วก็จะบรรจุพวกเทคโนโลยีชั้นนำของ KEF ทั้งหมดเลยนะครับทั้งตัว UniQ Unicore นะครับ Subwoofer ของเรานะครับจะมีแอมป์พิเศษด้วยสำหรับตัว รุ่น Eletre S
แล้วเรายืนตรงเนี้ยเห็นลำโพงสีเขียวสองตัวนี้ค่ะ อยากให้พี่ชาร์ปเล่าถึงตัวลำโพงสองตัวนี้ได้ไหมคะว่าเขาพิเศษยังไงคะ
ครับก็นอกจากตัวลำโพงที่เปิดตัวในงานสำหรับรถยนต์นะครับตัวปีนี้เองนะครับทาง KEF ก็จะมีเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับเป็นลำโพงรุ่น LS60 Wireless นะครับเป็นรุ่น Limited Edition ที่เป็นสีเขียวสี Lotus นะครับซึ่งเป็นสี Racing Green นะครับเป็นสีพิเศษของ Lotus เลยแล้วก็ใน box นะครับจะมี booklet ที่เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับตัว Lotus ด้วยนะครับแล้วก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือตัวลำโพงจะออกแบบโดยมีโลโก้ Lotus อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ
โอ้เป็นความพิเศษมากๆเลยที่ Lotus collab กับ KEF ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดีมากๆเลยแล้วก็ราคาเห็นว่าในงานมีส่วนลดพิเศษให้ใช่ไหมคะ
ครับก็สำหรับผู้ที่จองรถในงานนะครับก็จะสามารถที่จะมีส่วนลดพิเศษสำหรับตัว ลำโพงด้วยนะครับลำโพงก็จะส่วนลดได้ลด 40,000 บาท
อ๋อก็ลดราคาเฉพาะในงานนี้ไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่เฉพาะในงานนี้นะครับก็
แล้วตอนนี้ในไทยมีอยู่กี่ตัวคะสองคู่นี้
จริงๆแล้วมีประมาณ5ตัว แต่ว่าก็มีลูกค้าสั่งจองไปบางส่วนนะครับยังไงลูกค้าคนไหนที่สนใจก็มาติดต่อได้ยังมีของอยู่นะครับ
อ๋อ
ยังมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับยังไม่หมด
ได้ ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ